ที่คุณ ได้อย่างนี้ อันนี้จะเป็น Data ลงมาให้คุณตึ๊ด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 ลงมาใช่ไหมแล้วอันนี้ให้หาแบบ moving ช่องนี้ให้หาแบบ weight ช่องนี้ให้หาแบบ expo เห็นปะ อ่ะ ก็คุณจะต้องรู้เลยว่าคุณต้องรู้ว่า moving อ่ะกำหนด n เท่ากับเท่าไหร่ weight กำหนด n เท่ากับเท่าไหร่และน้ำหนักเท่ากับเท่าไหร่อ่านโจทย์ดีๆ exponential กำหนดเอ่อ alpha ให้เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งกรณี exponential มันจำเป็นจะต้องทราบ
เพชร มันกำหางผมตรงกว่าเด็กมีตรงนั้นนะ
data การพยากรณ์มาก่อนใช่ไหม ก็จะกำหนดมาให้ตั้งแต่คอลัมน์แรกตรงนี้
กำได้กำหา หาตัวหา
แล้วคุณก็คำนวณที่เหลือลงมา นะคะ
หาหายแล้ว
เสร็จแล้วข้อที่สองอ่าข้อที่สองมันจะมีอยู่สามตารางใหญ่ด้วยกันนะคะ
โอ้จ้าโอ้จ๋าแล้ว
ตารางที่หนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า มันมี data แล้วก็อันนี้เป็นแบบ weight อันนี้ให้หา error แบบ เอ็ม เอ ดี อันนี้ เอ็ม เอส อี และอันนี้ เอ็ม เอ พี อี ซึ่งวิธีทำของมันก็คืออะไร ดึง Data ตัวนี้จากจากข้อที่หนึ่งอะมาใส่ใช่ไหม
มาคือ
แล้วก็ดึงอันนี้ให้หาแบบเอออันนี้ไม่ใช่ weight เป็นแบบ
movie
moving ใช่ป่ะ ก็ดึงของ moving มาใส่ในช่องนี้ แล้วก็คำนวณด้วย
ผิดผิดบทเลยเนี่ย
คำนวณหา error ด้วย เอ็ม เอ ดี เอ็ม เอส ดี เอ็ม เอ พี อี อันนี้ สองจุดหนึ่ง นะ สองจุดสอง อันนี้ก็จะลดลงมาหน่อย ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เออ
แต่จะเป็นมี data ของมัน มีอันนี้จะกลายเป็น weight ใช่ไหม เราให้หาด้วย เอ็ม เอ พี อี อย่างนี้ Data ก็ดึงตัวนี้มา weight ก็ดึงข้อมูลของตัวที่เราหามาตรงนี้ แล้วก็คำนวณหา error ด้วย เอ็ม เอ พี อี สองจุดสาม ก็เหมือนกัน
โอ้
สองจุดสาม จะเป็นแบบ expo อันนี้จะเป็น data อันนี้จะเป็นช่อง expo อันนี้ก็จะเป็นเอ็ม
เข้าได้ไหมครับ
เอ พี อี Data ก็ดึงตรงนี้มา expo ก็ดึงค่าที่เราหามา แล้วก็คำนวณด้วย เอ็ม เอ พี อี ออกมา อันนี้ข้อที่สอง ซึ่งแปลว่าอะไร ชนิดของข้อที่หนึ่งข้อที่สองนี้แยกจากกันไม่ได้นะ
ใช่
แปลว่าถ้าคุณคำนวณผิดตั้งแต่ข้อบนไอ้ตัวที่เหลือข้อสองเนี่ยมีโอกาสผิด
โอ้โห
ระมัดระวัง
ตัว
นะ
ผมแล้ว
ข้อที่สามคืออะไร ข้อที่สาม สามกับสี่คือ correlation กับ regression แล้วแต่ว่า จำไม่ได้ว่า correlation ข้อไหน แต่ไปอ่านโจทย์ดูเถอะ คุณก็จะรู้ว่าอันนี้มันคือโจทย์ correlation อันนี้มันคือโจทย์ของ regression คำนวณแบบตะเกียบที่สอนไป แล้วก็วาดกราฟตึ๊ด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 มา
Correlation ที่
มีตารางให้ตีมาให้เลย แต่ไม่ได้บอกว่าช่องไหนเป็น x y x y อันนี้คุณต้องเขียนเอง
พอจะได้หรือ correlation
นะคะ อ่ะก็เขียนสำเร็จรูปมาให้แหละ
กำหนดนะมัน ที่กำหนดนี่แบบนั้น
ใช้ดินสอคำนวณนะ
อันนี้เป็นจำนวนเงินเนาะ
ไม่ต้องใช้ปากกาลบแน่ๆลบตลอดนะคะ
เลือกเลย
แล้วก็กรณีคำนวณตรงนี้นะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีช่องไม่นิดเดียวดังนั้น ไอ้อย่างเงี้ย ไอ้ที่มันเป็นวิธีทำอย่างนั้นนะเห็นปะสิบบวกสิบสองบวกสิบสามหารสามได้แบบนั้นนะไม่ต้องเขียนมา เอามาแค่ ตัวเลขนี้พอนะคะแต่จะมีกระดาษทบให้หนึ่งแผ่น คุณก็ไปคุณก็ไปเขียนวิธีทำในในกระดาษทบนั่นแหละอ่า หรือกรณีแบบเวทก็เหมือนกันไม่ต้องมาไล่เขียนแบบไอ้อย่างนี้นะมันยาวคุณมีช่องไม่พอเขียนคุณก็ไปทดจากไอ้แผ่นข้างนอกอ่ะแล้วก็ดึงหัวข้ามมันไป อันนี้ก็เหมือนกัน
บอกนี้ยังไม่บอก
สูตรไม่ให้ค่ะสูตรก็จะให้มาอย่างเงี้ยเช่น ยกมาเลยทั้งหมดเนี่ยอย่างสูตรแบบ moving ก็จะให้สูตรตัวนี้มาใช่ไหมคุณก็ต้องรู้หลักการมันอย่าลืมว่าตระกูล moving กับ weight เนี่ยถ้ากำหนด n สมมติ n เป็นสามใช่ไหมคุณก็ต้องไงคะแบบมาก่อนเลยหนึ่งสองสามไม่งั้นคุณจะทำผิดตั้งแต่แรกแล้วก็จะผิดไปเรื่อยอ่ะอ่ะเรามาลองดู อันนี้ก็จะมีสูตรนี้มาให้ สูตร moving เอ้สูตร moving weight moving ก็จะให้แบบนี้มา อ่านสูตรให้เป็น สูตร exponential ก็จะให้ตัวนี้มาแต่ไม่บอกว่า
ต้องมีงามเดียว
S S S alpha A คืออะไรนะคะคุณต้องฝึกทำแล้วต้องรู้ว่าอ๋อสูตรเนี้ยมันคือเอาตัวเลขจากตรงนี้จากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เหรอ ละเอียด
มาบวกกัน อ่ะโอเคนะให้สูตรไม่ให้ความหมายนะ สูตรของ เอ็ม เอ ดี ก็จะให้มาแบบนี้ สูตรของ M A M S E ก็จะได้เป็นแบบนี้อ่ะซึ่งคุณต้องรู้ว่าค่าความผิดพลาดคืออะไร A ลบ F อย่างเงี้ยแล้วก็มายกกำลังสอง แต่ว่าคุณต้องฝึกทำมา ไม่ต่ำกว่าสองครั้งคุณก็จะทำได้ อ่ะสูตร เอ็ม เอ ดี ดี ก็จะให้ตัวนี้มา
อะไร
อ่ะ สูตรของ regression กับ correlation ก็จะให้ อ่ะกับหน้านี้เลยอ่ะให้อย่างเงี้ยมาเลยว่าสมการ y เท่ากับ a บวก bx ใช่ไหมแล้วก็มี b แล้วก็มี a มีสูตรมาให้ที่เหลือคือคุณต้องคำนวณทั้งหมด อ่ะอันนี้คือ ชั่วโมง แป๊บเดียว
มันเร็วได้
ไอ้เทอมที่แล้ว